สองข้างทางเป็นต้นเมเปิลครับ ก็จะเดินเร็วกันนิดนึงครับไม่ได้มีเวลาสำรวจ ธรรมชาติสองข้างทางกันสักเท่าไหร่ครับ ครับพบกับเที่ยวไต้หวันกับwanlopครับ ทริปแรกของปีหกสี่ครับวันนี้พาเพื่อนเที่ยวไต้หวันกับwanlop
ครับ
ยังอยู่ในทริปของวันหยุดยาวช่วง เทศกาลไหว้พระจันทร์ครับ กับคลิปนี้พาเพื่อนๆมา เดินชมธรรมชาติครับ อยู่ที่ซันเสียครับ เจอที่ฟังเจ้าหนาวดิเจ้าสมอ
满月圆啊！
หม่านเย่เหวียนครับ ที่นี่ มาที่นี่เป็นครั้งแรกครับยังไม่เคยมาก่อน ก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรมากครับ
满月圆森林，
เราไปชม
国家森林游乐园。
พร้อมๆกันเลยครับ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวไม่ทันเวลา เนื่องจากที่นี่เปิดทำการถึงแค่ห้าโมงเย็นครับ เวลาของเราก็จะ เร่งรีบสักหน่อยครับ ดูเหมือนว่าจะมีตัวอะไรสักอย่างครับอยู่ตรงนี้ มันคืออะไร เขาดูอะไรกัน
哦，蛇，
สมมติเสือ
绿色那个青竹丝啊，
อ๋อ
它在那个树下嘞，有看到吗？
งูเขียวครับ
哦，它躲在那里。
เดี๋ยว
<laughs> 哦，眼睛还真亮，你看到吗？
เดี๋ยว เจองูเขียวครับ ที่นี่ก็จะธรรมชาติค่อนข้างสมบูรณ์ครับก็จะมีสัตว์ป่า พวกงูพวกนก กระรอกกระแตครับ
入园管制限额一千人。
ฝั่งนี้ก็มีน้ำตกอีกครับเนี่ย ด้านหน้านี้เป็นจุดลงทะเบียนแล้วก็ วัดอุณหภูมิครับ
温度正常。
不是你不是新北市啊？
我没有，哦，没有带进来呀。哦，在这儿。呃，我扫过了，还要签名吗？
不一样。
哦。两个人都要签吗？
好。
เอา ตอนนี้ก็ซื้อบัตรเข้ามาแล้วครับ ก็
我拿来。
เดินออกกำลังกายแล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์ครับ แต่ก็ยังต้อง ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาครับ เป็นมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิดของ ไต้หวันครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงหน้าฝนครับ ฝนตกบ่อย ก็ต้นไม้ใบไม้ก็จะเขียวชอุ่มดีมากเลยครับ ดูแล้วร่มรื่นดีครับ สองข้างทางเป็นต้นเมเปิ้ลครับ แต่ช่วงนี้ยังไม่เปลี่ยนสีครับก็ยังเห็นใบสีเขียวเหมือนเดิมครับ
爬爬坡了。
ผู้คนส่วนมากก็ เดินลงมากันแล้วครับ ก็เป็นเวลาเย็นพอสมควรครับ สี่โมงกว่า พอมาถึงจุดนี้เราก็จะได้ยินเสียงจักจั่นครับ แล้วก็เสียงน้ำตก
哦，好笑，中午吃的，在那里有，会比较好一点。
ดูเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากครับ ต้นไม้แต่ละต้น ใหญ่พอสมควรครับ 后面都没人，剩我们这一组了，六个人。
哇！
ก็เดินไปฟังเสียงจักจั่นเรไรไปด้วยครับ แต่สังเกตว่าทุกคน สวมใส่หน้ากากอนามัยกันทั้งนั้นครับ ให้ความร่วมมือกับภาครัฐเป็นอย่างดีครับ ด้านหน้าเราก็ยังพอมีนักท่องเที่ยวอยู่ครับ
哦，暴汗。
ไม่ถึงกับลง ตอนนี้ก็เดินมาได้สักระยะ เหงื่อเริ่มออกแล้วครับ เริ่มเหนื่อยแล้ว ก็สัมผัสได้ถึง อากาศเย็นครับ มี ไอเย็นปะทะเข้ามา จุดนี้เป็นจุด บริการนักท่องเที่ยวครับ ก็จะมีพวกอาหารเครื่องดื่มไว้คอยบริการครับ
这个时候爬很好，为什么没有太阳？只是五点他不让你进来了。五点他不让你进来，他下山他不会管。
ดูความสวยงามของธรรมชาติครับ สีเขียว มองแล้วสดชื่นดีมากครับ
走一公里了，有这么快？
ตอนนี้ก็เดินมาเป็นระยะทางประมาณ หนึ่งกิโลเมตรแล้วครับ
暴汗了你！你我跟我跟你讲说，我不要穿外套，你还说要，我的外套都要脱了。
你可以可以说放在我包包。
后背都开始暴汗了，这又湿了，好不容易在车上干了，现在外套也是湿了。哦，那个山树都在那个凉亭上面了。
对啊。
它里面还有做生意，所以你也不用怕的。可是我很渴，我又怕等下一直上厕所。哇，那个小朋友喜欢我，
<laughs> เด็กๆกับน้ำครับ
那个水已经很冰啊，跟冰箱的水一样冰啊。
对啊。
好，哎呀，换你过来啦！你要穿鞋子还是穿拖鞋？哇，
啊。
变成游泳池。
哦哦哦，用力一点，
哦，这老师可以翻了。他走路很慢，走太慢了，太稳。
快点，快点！ก็จะเดินเร็วกันนิดนึงครับ ไม่ได้มีเวลาสำรวจ ธรรมชาติสองข้างทางกันสักเท่าไหร่ครับ ก็ อยากรีบขึ้นไปให้ถึง จุดหมายปลายทาง ก่อนที่จะมืดครับ ต้องเผื่อเวลาที่เราจะเดินกลับลงมาด้วยครับ ข้างบนนี้มีบ้านพักด้วยครับแต่น่าจะ ปิดการใช้งานไปแล้วครับโอ้ ถ้าเป็นบ้านพักตากอากาศนี่จะสุดน่าจะสุดยอดครับ อยู่ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพร ไปกันต่อครับ ดูความอุดมสมบูรณ์ของป่า ผืนนี้ครับ พวกมอสพวกเฟิร์นจะขึ้นเต็มเลยครับ
哦，练很凉哦。
ดูสองข้างทาง
白天来会不会太热？
ตอนนี้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็ เดินสวนลงมาครับ ว่าก็ใกล้ห้าโมงเย็นลงเข้าไปเต็มที่ แต่ก็ยังมีบางส่วนครับ
这
ที่ขึ้นมาพร้อมๆกับเรา
那其实我的目的也是那边了，所以都很快。
对，小心滑，
嗯。
这石头会滑。这个也可以上不是？
对啦，我说在上面可以观看，你不是在上面看吗？
你要往哪里？
这里走走上去啊。
ด้านหน้า นักท่องเที่ยวก็ สงสัยจะไม่มีแล้วครับ เราน่าจะเป็น กลุ่มสุดท้ายที่เดินขึ้นมาจุดนี้แล้วครับวันนี้
哦，很高了耶！
จุดนี้ก็ค่อนข้างอันตรายพอสมควรครับ เพราะว่าด้านข้างไม่มีอะไรกั้น นี่ครับ พื้นที่แต่ ทางเดินก็กว้างพอสมควรครับ ถ้าเราไม่ไปเดิน ชิดขอบเหวก็ ไม่อันตรายครับ อีกสี่ร้อยเมตรครับ ก็ไกลพอสมควร你还要走吗，老婆？嗯，
我到这里来了。你。
后面都没有人了呢。还有一段路哦。
เนี่ยว่าไม่มีคนแล้ว ก็ยังมีอยู่ครับ เมื่อกี้ด้านหน้าเห็นคน เดินนำหน้าอยู่คนหนึ่งครับ ที่จริงตามรายทางก็จะมี ศาลาให้นั่งพักเหนื่อยครับ เจโย ก็ ใกล้เป้าหมายเข้าไปเรื่อยๆครับ ใกล้จุดเริ่มต้นของน้ำตกเข้าไปทุกทีครับ ก็ได้ยินเสียงน้ำตกชัดเจนขึ้นครับ พอดูว่า จะคุ้มค่าเหนื่อยไหม นี่ครับเจอแล้วครับน้ำตก ว้าว ท่านเต้าเหรอ อากาศข้างบนนี้เย็นมากครับ มีลมพัดมาเอื่อยๆด้วยครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ เหมือนกับทริปนี้ครับ หลังจากที่เราใช้ระยะ เวลาเดินทาง เกือบหนึ่งชั่วโมงครับ ความสวยงามก็ รออยู่ข้างหน้าแล้วครับ <coughs> นี่ก็ไปเลยครับหอมแรกเลย ความสวยงามรอเราอยู่ตรงหน้าแล้วครับ เย็นสดชื่นมากครับ ถ้าพูดจริงอ่ะ
他要轮到我的脚，后来我一直用一冲啊！
ตอนนี้ก็ เดินลงเขาแล้ว ขาลงนี้ ค่อยๆเดินแล้วก็ไม่รีบแล้วครับ
下山了，下山了。
ด้านหลังก็ยังมีนักท่องเที่ยวอีก เยอะพอสมควรครับ ก็เป็นทริปที่ เหนื่อยพอสมควรครับทริปนี้ แต่ก็คุ้มค่ากับความเหนื่อยครับน้ำตกสวยงามมากครับแล้วก็ เย็นสดชื่นครับถึงแม้ จะไม่ได้ลงไปเล่น ดูอยู่ไกลๆก็คุ้มแล้วครับ
林一晨，等一下，林一晨。
สำหรับทริปนี้ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกคนครับที่เข้ามา
这里的地都湿湿的，
ติดตามรับชม
没有下雨啊。
ให้กำลังใจ อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ แต่เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปการท่องเที่ยวครั้งต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย